ลาลาลาโอ้ โอ้ข้าวโพด ถ้าอยากให้ไอ้กล่องกินข้าวโพด อย่าลืมกดไลค์ด้วยถึงไอ้กล่องจะได้กินข้าวโพด
ติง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 
โอ้ฉันขอซื้อข้าวโพดได้ไหมครับ ไอ้โฮ
ได้ดีไอ้กล่องเอาไป ไอ้ชิมฟรี
ไหนขอชิมหน่อย โอ้โอ้ข้าวโพดปิวข้าวโพดปิวมานี่มานี่มานี่ชิมฟรีหน่อยชิมฟรีชิมฟรีใช่ไหมไอ้ อืมอร่อยมาจ่ายเงินห้าบาท
ตีเด
กินอีก โอ้ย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 กินกินก่อน จุ๊ม อร่อยนะ
โอเคขอบคุณสำหรับเงิน
เอาจ่ายไปสิบบาท
โอเคดีจ้ะดีมาก
โอเคไปแล้วนายฮอกลับบ้านละ
อืมวันนี้ขายขายได้สิบขายได้สิบห้าบาท เออขายได้สิบห้าบาทจะมีใครมาซื้ออีกไหมนอ ลาลาลาโอ้ โอ้ข้าวโพดเหรอ ใช่ใช่ใช่ขายข้าวโพด โอ้ข้าวโพดเหรอ งั้นเอานี่ไปกินก่อนละกัน ฉันให้อันนี้ฟรีนะ เอาไปแลกกับข้าวโพดหนึ่งอัน มันคือระเบิดฮาเลลูยาโจรมาก็ปาระเบิดใส่นี่ใส่มันเลยนะ ได้เลยโอเคฉันขอแผงหนึ่งนะ เออเออเออหล่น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  กินก่อนแน่เยี่ยมโอ้อร่อยมากกลับบ้านแล้วเอ๊ะ อ่า ได้ได้ของฟรีมาหนึ่งอ่ะอย่างด้วย ไหนลองใช้ดิ ลองใช้ ว้าว ติ้งติ้ง โอ้โหข้าวโพดหายไปครึ่งหนึ่งเลยปลาระเบิดนี่ โอ้โห เฮ้เติมข้าวโพดใหม่ก่อน โอ้แมงสาบเหรอ อาสนใจซื้อแอปเปิลไหมแอปเปิลของใหม่เลยหายากสุดในโลกเลย ราคาแค่ร้อยหนึ่ง
โอเค เอาไปทีละ ขอบคุณสำหรับแอปเปิล ไปแล้ว
โอ้มีแมงสาบมาถือด้วยวันนี้โอ้โหโคตรโชคดีจริงๆขายครับขายครับขายขายขายครับ ขายข้าวโพดครับมีใครจะมาซื้อครับ
ผมครับซิกนิโด super hard mode นี่แหละครับ ผมจะมาซื้อข้าวโพดครับ
เออแต่ตอนนี้ผมหลังหักอ่ะเออ ผมขอข้าวโพด
เออสิบอันครับ
หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ด เจ็ด แปด เก้า เก้า สิบโอเค
เอาล้านหนึ่งไปไม่ต้องทอนกลับละ เออไม่ใช่ไม่ใช่รถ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 ใจเย็น ใจเย็นรถใจเย็นใจเย็นก่อนโอเคกลับมาแล้วนะ
อืมเงียเงีย เงียเงีย ซิกมาจากไหนไม่รู้เหลือสี่แผงแต่เติมดีกว่า นี่ ฮะขายครับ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  เออใครมาน่ะฉันมองไม่เห็นเลย ฮะ snowman เหรอ ขอซื้อฟักทองเหรอโอเคได้ฟักทองของเด็ดเลย เอาไป ฉันให้ฟรีนะ อ้าวไม่ snowman อ้าว ไม่ น้อง snowman หัวหายไปแล้ว แล้วเศษซากฟักทองก็ยังอยู่ด้วยเออไม่เป็นไรกินเองก็ได้ อืมอร่อยรอคนต่อไปมามีใครมาไหม ฮะเจ็บ
ผมก็ซื้อข้าวโพด เหมาครับเหมาเหมา
เหมา เจ็บกินหมดเหรอ
ช่วยกินหมด เหมาครับ เหมาเหมาผมเหมากินเอง โอเคครับเอาห้าร้อยล้านไปไปแล้ว
เอ้าอีหยังนี่หมดเฉย
โอ้โอ้โอ้หล่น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 
เก็บที่เหลือไว้ด้านหลังก่อนเก็บที่เหลือไว้ด้านหลังก่อนเก็บที่เหลือไว้ด้านหลังก่อนเอ๊ะ เทคมีเทคโนโลยีใหม่ ฮะรอคนต่อไป เรามาโด่งดังในขณะนี้ โอ้โหต่อคิวยาวเลยโอ้โหด้านหลังพีกเบิ่ม
โอ้ ผมก็ซื้อกระโพดห้าร้อยกล่องครับ เปิดครับเอากล่องเดียว นม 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 จ่ายไปห้าบาทเอาไปห้าบาทไปละกลับบาทละ
คิวต่อไป อืมเติมหน่อยหนึ่งชิ้นเอาเติมเติม ผมขอเติมข้าวโพด อืมอร่อยอืม อืมอร่อยอืมอร่อยโอเคจ่ายไปสิบห้าบาทไปแล้วกลับบ้าน ไอ้ตัวยังไงนี่ อืม จ่ายห้าร้อยล้านไปแหละไม่ต้องทอน เออนั่นคือตัวไหน โอเคเอาหนึ่งอันใช่ไหม ไป โอ้ฟิน ไม่ต้องไม่ต้องจ่ายนะครับโอ้ อา อา มาทำเพื่อมาทำเชียนโอ้โอ้โหเจ็บโอ้ เออครูไม่เป็นไรใช่ไหมครับไม่เป็นไรขอกินข้าวโพดกัน โอ้กินข้าวโพดแล้วมีแรงเนี่ย ไปสิ
ฮะ นีโปเพนเกมมิ่งมาทำไม เฮ้ยนายรู้ไหมเนี่ย
มีอะไร รู้ไหมเนี่ย รู้อะไร ไอ้กองมันกินกล้วยสามร้อยแพ็คนะ โอ้ชีต มันไม่เอากล้วยมาจากไหนมันสั่งจากลาซาด้า ลาซาด้าตุงใช่
เอามานี่นะขอกินหน่อย อืมอร่อยไปละบ๊ายบาย
อ้าวเดี๋ยวจ่ายเงินก่อนนี่ไม่จ่ายเว้ย อ้าว แอมบุตเอาไปข้าวโพดหนึ่งอัน จ่ายห้าบาท เอกปิโนให้ขอเงินด้วยได้ไหมเออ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  เอออ้าวขอบคุณสำหรับข้าวโพด อืมจ่ายห้าบาทไปเงี้ย อ๋อน่าน่าจะไม่พอสำหรับคิวแน่นอนอะคิวอย่างเยอะ คิวโคตรเยอะเลยไอ้เป็ด ข้าวโพดมีน้อยมาก เต็งใหญ่แต่มีอีกแพ็คหนึ่งก็ไม่เป็นไร โอเค คุณจะเลือกกินเหรอ
ใช่ นม อ๋อ ผมไม่จ่ายตังค์นะครับ บายบายกินฟรี
อ้าว อ่าสองคนนี้เก็บแบ่งกันกินนะ งำ งำไม่อะ ไม่อะ
กระดูกขอกินหนึ่งอัน
ได้ ทำไมต้องทำกับกระดูกด้วย แงกระดูกเจ็บใจ กระดูกเจ็บใจ แค่ไปดีกว่าฉันไม่ซื้อละ น่ากลัว อ้าวเหลือสองชิ้นแต่ว่าทุกคนเหลือทุกคนมีอยู่กันห้าคนทำไงดี อ้าว อ้าวขอโทษขอโทษเผื่อทำพังโอ้เกมโคตรแหลกเลยมาแล้วข้าวโพด แจกคนละคนเลยนะเอาไป อร่อยจนขึ้นสวรรค์ อีกคนไอ้นักกล้าม
อืม ขอหน่อย
โอ้ โห อร่อยมากโอ้อร่อยจริง เอ๊ะอร่อยมาก มาคนนี้แจกเออโคตรอร่อยเลยกลับบ้านดีกว่า ต่อไป
โอ้โห ผมอร่อยมาก อร่อยจนตัวแตกแล้วครับ ผมชอบมากเลยครับ กลับบ้านดีกว่า
อ๋อ ไม่ คนสุดท้ายผมไม่กินแล้วครับผมไม่กินก็ต้องกินอ่ะพอมาต่อแถว ดีนะผมไม่ตายอ้าวเบื่อ ฮะวันนี้ขายหมดแหละ ฮะขายหมด ฮะนั่นไข่
ฉันโกรธแกแล้วนะเฮ้ย แกเอาข้าวโพดมาขายทำไม ฉันจะเอาไปส่งต่างจังหวัด
เออเออกระเตือด
แกต้องเจอสิ่งนี้ นี่ แกต้องโดนสิ่งนี้ เอาไป
เงี้ยวติง ติง อ้าสวยแล้วไงไอ้เป้
โอเค ผมกลับบ้านละ